ไปเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อทางนั้นนั่น สาวนอมเอออัน นางอ้นนางนก บ่แฟนเออบ่จินนะ ไปแล้ว คอยก็ขี่คันนี้คันนั้นอัดสาม เพราะว่าเขาคนกระโตน้อยแน่คอยกับสาวนอมใหญ่เนาะนอมมามามา โอ้หน่อไม้เลยเด้ออ่ะหอยหอยน้อม ขอกินอยู่ดอกเนาะ ทางนั้นก็เสียงเขานางอ้น นี่ป้าพ่นปุลุปุลุอยู่หน่อไม้หน่อไม้
โอ้ให้ใครให้ใคร
ฮะ
ให้ใคร
เฮ็ดออกวะ
เจ้านี่มามานี่ให้ใครนี่
อันนี้ เออเฮ็ดน้ำเด็ดนี่
นี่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  อ๋อ
เออ
ให้ใคร
เออ
นี่ พี่น้องเจ้าให้ใครเหรอแม่น้อยอันนี้
เฮ็ดไข่บ่เนี่ย เออ ห่วยแห้งสิออกนี่นี่หอยน้ำนี่ ได้หอยน้ำพี่น้อง
กดเลยซะน้อย
สีแดงเห็นเลยนี่
บ่มีเลยสีแดงกดนี่บ่นี่บ่
เออเออกดกดแล้ว
เออเออ บ่
เออเดี๋ยวเขาไปตัดอันใหญ่ๆเด้
ค่อยว่าว่ากดใส่ซะน้อยว่ะอ่าตอนนั้นนะโหอ่อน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 โหสะน้อยซับมันนั้นโพด
นี่เด้อ้าวนี่ นี่พี่น้อง บ่ได้บ่ได้อันไหนได้อ่อนๆแล้วมันจังแซ่บ
ซับให้มันงามเด้เนาะพี่น้องเนาะมันจะงามแน่
อ้าว
ว้า
ทางนี้ก็เอาหลายเลยเด้อปวดปวดอยู่เด้อได้บ่ทางนั้นนั่น
พากันหาแล้วแป๊บเดียวก็ได้กินเนาะ
ได้ยินแต่เสียง
<laughs> ฮิวม่วนเด้พี่น้องเอ้ยมาหาเฮ็ดหาหน่อไม้อีกอะ แม่น
กระตูดมันได้นางน้อมเอ้ยนี่เด้หันเด้
แม่น
มันก็ได้แค่นี้เลย
โอ้โอ้โอ้
มันกระตูดหน่อยมันเบิ่งเด้อ
เนาะ แม่น้อยเบิ่งดูเข้มห้วยผู้ ลงไป
นี่นี่แหนงมันไหลเลย
เออฮักเอาแม่น้อย
ฮะ ได้อยู่ได้อยู่
เออ ได้ได้
นี่เด้
ป้าสาวน้อยเอาแล้วผู้พี่น้องผู้
น้องคนก็เดียวเนาะ
อืมเน่งมันก็แซ่บได้สาวน้อยเอ้ยแกง
เอาโลดเอาโลดแหนงเอาน้องเอา
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ได้บ่
แห้งดีเลยป้าเอ้ย เขาเว้าแล้วนะ เออ เขาบ่ฮู้น้ำเฮานะเขาเห็นเท่านี้นึง ผู้มันเว้าเฮ็ดเดมันก็เว้าเฮ็ดดีมันก็เว้าเฮ็ดชั่วมันก็เว้าเนาะพี่น้อง
เออ
ผู้มันอยากเว้า
ผู้เขาสั่งเขามันยังเขาก็เว้าเมิดเลย
อืม
ไม่หน่อไม้เด้อ หน่อไม้แท้หน่อไม้ว่าพี่น้องโอ้ย
อืม
โอ้
เพอเพอมาหาหน่อไม้นี่
เอาบ่เสียมนี่เอาบ่
สาวน้อย นี่นี่
คือได้ล่นกระตาเลยอ้นเลย
เออได้อหลีได้
บ่เชื่อ
ไม่มีตัวนะวันนี้น่ะ
บ่ตัวเด้อบ่ตัวเด้อ
ได้เยอะนะวันนี้น่ะ
ท่าน
ป้า แนง เอาแนงก่อน
แหนงฟ้า
แม่น
ใช้อันนี้โอ้ยขึ้นว่าเห็นแหนงใหญ่
เออ อ่าอันนี้หาแหนงอีกนี่
โอ้โห
นี่โน่นี่นี่โน่ฮั่น
เออเห็นเห็นเนาะเนาะ
เห็นโอ้ยกอเดียวนี่เต็มตาตา เออ
เนาะคอเดียวนี่หาเฮ็ดบัดบัดนี้เนาะ
เออโอ้ยคุจิรอบัดนี้ แก้มบัดนี้
หน่อไม้อยู่นอกยังน้อมอยู่นอกยังไดหน่อไม้เขาถิ่มไว้นะ
นี่แม่น้อยแฟมิลี่นี่ เจ้าเจ้าเออเห็นแล้วเราจะไปเก็บดอก
กระตูดมันก็เอารถ
เอาแล้วนะเอาไปเก่ง เก่งเอาแล้วนี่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 โน่นี่นี่
เดนอเนี่ยอ่ะ มามาสิไปซับไปซับไปซับ
นี่ พี่น้องนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หน่อไม้นี่
หน่อไม้หน่อไม้หน่อ
ดูเอาเลย
เหลือเกินพี่น้อง
มาเบิ่งเฮ็ดเด้อพี่น้อง
หน่อไม้ก็ได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดไข่ตัวนี้ป้า
เฮ็ดใคร
เอาไปป่นเนาะ
เออโอ้ย เออ เออ
เออ
เออ นี่มันมีผู้เห็นนี่
นี่ อืม
สองอี
ยายาเอาแยกคู่แยกคู่มันสิแตก
เราจะแยกอะไรเขาจะแยก
เบิ้งเบิ้งหัน ป้า
หน่อไม้ก็ได้หลายแล้ว
หน่อไม้สองก้อนนี่เนาะ
ซอกกันเนอะ
หันได้เฮ็ดยังจ้ะนะฮะ
เออจะเข้าไปเบิ่งอะไรนี่สิข้ามไปพูดอะไรนี่ มันต้องได้เคลียร์เนาะใบตองปกมัน
อืม อ่าเขากายได้พี่น้องในทางนี้นะ เขาคิดว่ามันสิบ่มีเฮ็ดนะ
ไปเข้าไปเบิ่งเราซะน้อยมา ป้าเฮ็ดได้นะคะ
ใช่ เขาเบิ่งนู่นแหละ
พกอันนี้ไปเข้าไปเบิ่งปะ
นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอ้ยเฮ็ดอ่อนอ่อน
มาเข้ามาแล้ว
เฮ็ดมาเบิ่งเฮ็ดนี่นะนี่ได้นี่ได้เอาโกดปลาเฮ็ดเด้อพวกเจ้า
ป้าเฮ็ดอยู่นี่ยังวะ
เออ นี่นี่นี่เฮ็ดอีกแล้ว
งามแท้
ป้างามมะลิ
อืม
<laughs> ปลาเฮ็ดปลาเฮ็ดพวกเจ้าเอ้ยอยู่นี่แหละนี่ ห้องขับมาแล้วครับ
เคลียร์เอานะ
ใช้หลายน่ะ
เอา รวม
หลายนะคุณเจ้า
ฮะ รวมใส่กระตาในรวมรวมนี่นี่ลูก
เบิ่งน้ำแหน่
ป้าพอแกงแล้วหน่อไม้ก็ได้
อืม
หลาย
โอ้
เอาหังไปด้วย
ป้าหังหมด
ป้า
เนาะหังหมด
เอาสดเด้อได้ไหมสดเด้อเอาได้ไหม เออ เออ
ป้า
ตาย
หมุนใส่กระตุกหังมันเลย
พี่น้อง
เห็ดแล้ววัน
อ้าเจ็บอ้า
ผู้ใดกะ
สด
อ๋อข่อยกันแล้วข่อยก็เหลือหัวเลยนี่
ผมเอาเจ้าเด้อสอดเด็ดแนวนี่
ไปเราหาเห็ด เราหาเราหาเห็ดไข่แถวนี้นี่ดอนนี่พวกเจ้า
โอ้ดูเจ้ารถ
ไป
เด็ดก็บ่เอาน้ำเด้อแบบนี้
เออ
ไปพวกเขาไปพวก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 มองหาเบิ้ล
เออเข้าไปพุ่น
เบิ้งเห็ดนะเบิ้งเบิ้ง
หน่อไม้นะเอามาใส่กระตานี่
เบิ้งปลาเออ เห็ดก็แยกออกเนาะปลา
ว่าพอแกงเลย
พี่น้อง มาไม่ปลา ถูกขาวเดียวเต็มกระตา
เฮ้ยได้จะนอกเขาค้าได้สุมเจ้า
เออปลาน้องอ้นได้แต่น้องงามๆคน
อย่าสุลมุน
ปลา
สุลมุนขนาดอย่าสุลมุนวะ
เออ
นักแม่นยัง
เอาแน่ฮะ
อดอดอยู่
เอาแน่นอนไปไปหาส
เต็มเลยได้
หาเต็มแล้ว
นอมาพี่
เออเลาะเลาะเลาะหาเห็ดอีกเออ
หาเอ้ยเอาหน่อไม้นอนะ
เอาแผ่นถือออกไปเสียมครับนี่นะ เสียมอยู่นะฮัน
พอแล้วหน่อไม้ก็ได้
พอเลยเนาะโอ้ข้างในกับพ่ออีกเอาอีกเนาะอ้นเนาะ
โอ้ได้เอาอีกแล้ว
บริพอแล้วกลับไปหาเฮ็ดสะก้อนแล้วก็มาเวเอาอยู่
เอาอีกเออเออเออไปหาเห็ดก่อนปะ เลาะเลยนุกเลาะเลยแถวนี้นี่
เอา
ไปพอจะย่างไหน
บ่พอดอก
บ่พอได้
ป้าจะพ่อมีดนั่นถือมาเบิดอีแม่เอามีดยังเนาะเห็ดกินวะ
เออ
ก็จะเอามีดแล้ว
หาก็บ่
เออเอาใส่กระตาใหญ่ๆนะจ๊ะเออมันใหญ่พุ่น เดี๋ยวจะเอาหาเห็ดได้ก่อนจะเอามีแต่เห็ดไข่เด้อดอนนี่ป้าพี่น้องเลย อ้น ให้บ่แฟนถือ บัดนี้
แฟนถือได้แฟนเลย
เออ
เอานี่
เบาๆกันนักอ้นถือบัดนี้ไปเฮาบัดนี้ เราหามุมไผมุมมันพี่น้องบัดนี้เราหาเห็ดก่อนเด้อ เห็ดไข่ดอนนี่มันดอนเห็ดไข่ดอน อันคนก็อันคนกายนั่นเนาะดอนนี่เนาะ คนเข้ามาเลยดอนนี่ไปไปไป
โทษเดี๋ยวเราสลมุนนี่
เออโพดอะไรใด
ป่ายังวะ
ห้องเฮ็ดก็เจนว่าดอกเดียวก็เจนห้องขับหมดป่า
ว่าเฮ็ดเป็นหมู่ได้ทีนี้ คนก็ว่าซั่นแหละ
<laughs>
อืม แต่ก็จนบุจนบ่เอานอนนั่นนอนนั่นไปลบไปเอาอีกก่อน
ลงไปเอาไปอ้นไป
ที่ได้เก็บน้ำกันมันหลายๆนะ
คนคนละมุมคนละแจ้เด้อพี่น้องเด้อ
ไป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 พุ่นเบิดละ
หมดแล้วบ่นี่
เออโอ้ป่าแตกตื่นเบิด
เออห้องจนป่าแตกเนาะสนุก เอาสบายดีเลยสนุกฮะ
ไปไป สบายดีเนาะ
โอ้ย
แต่ละคน
หมดป่านั่งน้อมเลยห้องแห้งกว่าหมู่นะ
ไผ่ ไผ่บ่มาเบิ่งคลิปนี่ล่ะเบิดเลยพี่น้อง
อะไรเฮาบ่รออยู่อันมันเฮาพ่อแล้วบ่นี่
เบิดบ่มีเอาละเอาละ
ไปไปเอาไปป่าอยู่อันอยู่หม้องเฮาหาหะเนาะ หากับสนุกฮะ
น้อยป้าแพ้น้องออกไปละ
เด้บ่แฟนเขาในผู้เขาในป่า
เตรียมได้จ้ะ
เสียมอยู่นอกเด้อเสียมเฮาเด้อ อยู่หม้องเฮา
ไปตะกินนะ
เฮาเอาเฮ็ดหั่นแหละ
ได้ทำไมนะ
มายัง
โอ้ยทำไมขม
เจ้าซีมละ
กินแล้วโอ้ยไม่ได้กับผู้ถือกัน
ในไสหน่อผม
นอกภาษาลูกค้าเขาของเราในผมโบ
ไม่อันนี้
ดีใช่ไหม
นี่หน่อผมมันบ่
เออดีค่ะ
เอาเอาเขาบ่เอามัน เสียดายมันเลย บ่ แนวนั้นติอ้น
ฟังความเรานะ โอ้สาวน้อยนี่หนูจะไปได้อันนี้
พอ
ได้บ่เลย ห้วยหรือห้องนะ
เออห้องน้อยได้อยู่แต่กับเฮาน่ะ
ข้ามห้องก่อนพี่น้องเอ้ยเอออยู่อันอยู่หม่องเขาเอาเฮ็ดอะไร ทิ่มเสียมแหละอ้นเลย บุออกมาแล้วผู้หนึงเหลืออีกผู้หนึง <laughs> บุออกมาเลยนะก่อน
ลืมซื้อแพมเพิร์สมาถิ่มนะ
เออ มาติ่ม ติ่มแถวนี่บ่
ถึงอยู่ป่านะ
อยู่ป้าพี่แน่
มันจังหมาจะบอกขาไปเนาะ
อืม
คันทิบอยู่บ้านมาค่ะ
อยู่บ่เห็นบอกเขาเจ้ามาถิ่มไม่ได้ถิ่มอยู่นี่
เออแม่นเลย มานะแม่น้อม
กระถิ่มน้ำหมูนะ
เอออัน
หมูมาถิ่ม
เออ มันก็ถิ่มมันก็ถิ่มน้ำเขาแล้วเนาะ
เพื่อนพี่น้องบ่เป็นอะไรนะ
บ่แฟนก็ออกมาแล้ววันนี้อ่ะ ออกมาหมดแล้วเหลือแต่นางน้อมได้บัดนี้เออเหลือแต่นางนุกได้บัดนี้
ตัวนอคือเดี๋ยวเนาะ
อืมนอนุกนอนอมไปหาเฮ็ดบัดนี้ไป
เออไปเฮา
แล้วก็เข้าหาอีกอันนี้ก็เอาเต็มกระตาเสากระตาในรถเนาะ
เออเอาเมื่อให้ลบจำโลก
ไม่แต่ผู้บักใหญ่บักใหญ่แบบนี้โอ้ยบ่ได้เอาเต็มกระตารถ
คอยสังเกตให้เด้อ
นะ
ผู้ที่คอยคบได้เนี่ยมีตัวนอเนาะ
เออ
น้อยนอมนุก
เออเขาก็ว่าเด้
แต่ได้หนูเขาก็มาคิดออก
นะอันนั้นก็
เออ
อืม
เออว่า
ตัวนออีกแพงกับตัวนอคือเดียว
ผู้ผู้ที่เข้ากับข่อยได้มีแต่ตัวนอได้
อืม แม่นเลย
ตัวอื่นบ่เห็นบ่นี้เบิด
อยู่อยู่ร่วมกันแบบยาวนานเนาะ เว้าสิซะ
กับอีอ้นยังบ่ซื้อคือกัน
คือเฮาเนี่ย เอออันน่ะซื้อคือกันเนาะพวกเจ้าฮะ
ก็
อ้นก็มีตัวนออีก
น้อยน้อมนก
เออ
นะจินหน้าไอ้บาเนี่ย
เออจินไหน <laughs> จินไหนวัน เว้าเรื่องกันโจสื่อคนเนาะ นก ไล่เลยไปได้ เออใช่นั่นแหละ
นี่ใส่อันนี้ไว้บ่มันจังบ่นัก
บ่นะ
เอาไว้น้ำหลุดเลยเนาะ
เอาไว้ในรถนั่นแหละ
อ้นก็อ้นน้อย
เพื่อเอาเข้าให้ อ้นน้อยเด็กแม่นแหละเออเหลือนั่นนั่นเลยปิ้วเบิดเนาะเพิ่นก็คัดออก เนาะอ้น
คัด
ไผจริงใจอยู่นำเฮาไผบ่จริงใจเพิ่นก็คัดออก เว้าเพื่อนกันได้พี่น้องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ
อีลีได้ครับแต่หันมาหนีเนาะ
เพิ่นคัดออกได้
คัดออกเบิดเรือเลย
อืม
จากบักหลายคนเนาะ
หลายกันเลยได้เนาะ
ใช่เลย
ผูงหนึ่งพูดแล้วสิวะ
โย่
ผูงหนึ่งเลย <laughs> เป็นผูงกันจับงอจับควาย
เฮ็ดให้แตะก่อนใส่โฆษณาให้สลับช่องผู้ใดผู้นี้ลงคลิปไปเด้อลงให้แน่
เออ เออ
นี่ลงคลิปไปเด้อลงให้แน่
เออ
จนมาสอนแต่ละคนแต่ละคนแล้วเป็นไป
เออแล้วหมดทุกคนเนาะ
เย็บหมดเส้นเด้อพี่น้องเด้อสอนกันนะ
เออ แม่นเลยนางอ้นนะพี่น้อง
ผู้ผู้บ่เป็นหนังสือแห่งกระเต็ก
<laughs> คนบ่เป็นหนังสือก็มีเนาะ
ง่ายก็มู่แม่สาวง่ายก็มู่แม่สาวน้อม
มีอะไร อืม
เออ
ใบใบบอกเนาะเบิ่งเอ้ยอ้นเฮ็ดเอาละจื้อ
อีน้องมันจื้อไว้กับอีนุกจื้อไว้
แม่นเลย เออ
อีนัด
เอออันนั้นก็
แต่ก็คือว่าละของเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคันเขาบ่บอกเจ้าก็โง่อยู่หั่น
เจ้าก็บ่ฮู้อยู่หั่น
เจ้าก็บ่ฮู้อยู่หั่นคันข่อยบ่บอก
เออก็แม่นแหละถูกต้องก็เว้าถูก
จ้ะ แม่นนะวะ
ให้ไปเลยร้อยไลค์
ถูก
อืม
อืมเอาไปเลยร้อยไร่เนาะอันนี้เว้าถือคนเฮาหั่นสิ่งที่เฮาบ่ฮู้เฮาต้องเฮาก็บ่ฮู้อีหลีใดมันง่ายนิด
ให้ร้อยไลค์ไปเลย
มันง่ายนิดเดียวแต่ว่าถ้าเขาบ่บอกเจ้าก็โง่อยู่หั่น
เดียวผัดว่า มันง่ายอยู่ฮะ เออเจ้าก็โง่อยู่นั่นแล้ว
อืมเจ้าก็บ่เป็น
บ่เป็นดอก
ว้าออกมาอีกแล้วพี่น้อ
ออกมาอีกแล้วผู้หนึงป้า หัวยองมาแล้ว
ง
บ่ได้หนอเด้อนั่น
ป้าโนใหญ่อีหลีป้า
โอ้โห โอนแพ้แพ้สาวนุก
ห้อง
อืม
เจ้าเจ้ามือนี้
ห่อแถวว่าเนาะ
อืม หน่อไม้
แต่ว่าอุกแต่ว่าคันเป็นแล้วละพัด
ก็
ลืมหลังไง
เออลืมเลย
อุกแต่เท่านี้แหละพี่น้องเลย
เพิ่นก็คัดออกมาแล้ว คนเฮาไผจริงใจบ่จริงใจคนเฮาคบกันด้วยความหักความแพงอีหลีบ่ความ
เน่ เน่น้ำเจ้าเหรอเจ้าน้อมส้มเนี่ย
เป็นแล้ว
จริงใจหรือเสแสร้งอยากได้ผลประโยชน์จากเฮาบ่
ฮู้ยูทูบเบอร์ ฮู้โซเชียลแล้วกูมี เอฟ ซีแล้วกูเก่งบาดนี้
อืม ปีกกล้าขาแข็งป่ะเนี่ย
ปีกล้าขาแข็งผู้ใดมันเป็นคัน
อืม
ผู้ละคนว่าสิซะ
ไป
เออ
บ่ได้ระบุผู้นั่นแหละ
เว้า แม่นแม่น
ไปไปไป
ไปไปเฮาบัดนี้ไปพี่น้องไปต่อกันเนาะ
มีเอฟซี กล้าขาแข็ง
เจ้า
อ่ะพี่น้องเข้าป่านี่อีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาเราอยู่ห่มนะผู้ป้า เข้าป่าอีกแล้วพี่น้องเข้าป่าหาแถวนี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ พรมาหาเห็ดซอยแน่มาไว้ ป้าพ่อเห็ดสนั่นหวั่นไหวเห็นบ่ ใส่ใส่ใส่
บ้านผม
ป้าเห็ดละโงกเห็ดละโงก บ้านพึ่งวึ่งนี่ป้าดอกเดียวห้องก็จะมาขับป่า เห็ดดอกเดียวหากันห้องครับใส่เบิ้งค่ะ อืม
ระเบิดเถิดเทิง
ระเบิดเถิกเทิงป่าหมดแถวนี่ ป่าต้องแก่ง แก่งยังกันนี่บ่มาเฮ็ด แก่งนางฟ้าบ่เฮาเนี่ย
นางเอกนางเอก
นางเอกบ่ อืม
เด้อรอเด้อพี่น้องเด้อรอเด้อ
หักออกเลยเฮ้ย หักใบมันออกค่ะ
พ่อแล้วบ่น่ะน้องพ่อยังน่ะ
พ่อขนที่รอ หักใบมันออกจะงาม
ได้บ่เฮ็ดพร
ได้แล้วพ่อน่ะ
ฮะ อ่าตัวเราได้หลายบ่ ทงยางหนึ่งเราขายแล้ว
ไปทำไป
เออไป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 หาเราไป
พ่อไปทำไป
บอบพอเลย
สวัสดีลุงปานา
อืมไปหาซอยไหนไป ปอ อ้นเราได้ทงยางหนึ่งอ้นลุงพงนั่น เขามาสวยโพด โอ้เฮ็ดเลยพี่น้อง นี่ นี่เออเฮ็ดไข่ตัวนี้นี่พ่อแล้ว นี่พี่น้องนี่เฮ็ดนี่นี่ เออพ่อเฮ็ดไข่เลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดดินนี่แหละเออเฮ็ดไข่ ได้เฮ็ดเลยน้อง ได้เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วเสียงกันขับป่าเนาะ เออ หัวขนเสียงเขาห้องขับหมด
ไปตาไปหาเด้อพี่น้องเด้อ
เอออานุกอะ
คนอื่นละมดก่อน
อาลีได ดอกหนึ่งก็เอาแล้วเอาไปรวมกันเนาะนี่ เฮ็ดละโง่เฮ็ดไข่
แซ่บจ้ะพี่น้อง
ขี้ตัวบ่แพ้หรือได้อีหลี ฮะ เออนี่อ้นเฮ็ดปวกตาบอ้น ไปอ้น โอ้ยเฮ็ดกินตี ปูนนั่งเนาะมีแต่เฮ็ดเออเฮ็ดกินเฮ็ดเพิ่งหันได้อ้นอ้นอยู่ไหนไหนอ้นเฮ็ด เข้ามาโลดเข้ามาโลดอ่า
ใช่
เด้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 เออใบไม้
โอ้ยตาย
ใจ ใจเฮ็ดเจ้า
นี่ได้เห็ด
เออเออแม่นหมดเลยเฮ็ดกินหมดเลยนะเอาโลดเอาไปแกงใส่กัน
บ่มีเฮ็ดเบื่อบ่แท้
แม่นความ
ตามเขาเก็บมานี่
บ่มีเฮ็ดเบื่อได้ละเว้าฮะ เฮาทิ่มเมื่อใดเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดเพิ่นเก็บนะอ้น เฮาคิดว่าเฮ็ดเบื่อเนาะ
เขาแกงให้เขากินนะ
พอกินดอกหนึ่งพออยากแงะๆอย่าได้คมๆมือนะ
บ่อันคมๆหากะเฮ็ดผึ่งตี
ผมไม่เปิ้ลไม่เปิ้ลนอกหลัง
เออเฮ็ดผึ่งเหลือง
บ่แม่ดอกมันจะออกแตกๆนี่ดอก อันนั้นเราเคยผมจะกล้ากินก็ได้
เออให้เปิ้ลกูเนี่ยบอกมาดอกเดียวนะคะ
เพิ่นเอาเฮ็ดอันน่ะนะอันเฮ็ดเฮาเฮาบ่เคยกินน่ะนะเพิ่นเอาหั่นน่ะ
บอกแม่นะเฮ็ดแต่มันมีเฮ็ดเพิ่มมันมีสี่ห้าชนิดสิเจ๊
อืม คันเบื่อนะมันก็เบื่อแล้วเนาะน้อมเนาะ เออมันเบื่ออะไรไรอ้นหน่อยคันเบื่อนะเฮาตายแล้ว หากเฮาบ่เคยกินเนาะ เฮ็ดปวกตาบเด้อ ฮั่นเด้เห็นอีกแล้ว ใส่ใส่
เฮ็ดหยังแหละนี่
เบิ่งโน้นอม
เบื่ออันนี้
บนการ เฮ็ดเบื่อเจ้านะ
เฮ็ดเบื่อโว้ย
บ่เบื่อมันเอาอันนี้
เฮ็ดเบื่อลูกคันขายาวๆใหญ่มันฮะ
ทิ่มแน่ทิ่มแน่ทิ่มแน่ มือน่ะรูปแน่
เก้ยเก้ย โอ้ยยังอะนะ เอาบ่แม่นเฮ็ดเบื่อบ่น่ะ
นี่นี่
เฮ็ดเบื่อโว้ย เศร้าได้น้อมเขาบ่กล้าได้
ตายตายกิน
นมก่อนนี่
ตายตายบ่ดมตายตายเออกินแล้วตาย
ตายตายกินรถตาย กินตาย
เศร้า <laughs> เฮ็ดแล้วตายแล้วได้ไหม <laughs> กินแล้วตายก็ล่มตึงแล้วเนาะ
บ่หาว่าอะไรเพื่อนนะ
นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดน้อมเอามา เฮ็ดเหลืองนี่เลยนี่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 
ใส่
อันนี้สีเหลืองเหลืองป้าเหลืองเออก็ยังบ่เห็น เห็นแล้วบ่เออบ่เฮ็ดเพิง
เฮ็ดเฮ็ดผีเบื่อนี่
เฮ้ยเพิ่งเฮ้ยเพิ่ง
เฮ็ดเพิงข่อยกินคู่ปีเฮ็ดอันนี้อย่าไปทิ่มของข่อยได้
มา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  มามามา
โอ้เฮาทิ่มสองดอกแล้ว
เอาไปเอาแม่
ไปเอาไปเอาไปเอา ไปเอาให้เพิ่ง
มันดอกกันน้อยนึง
ทิ่มอยู่ไสนะฮะ
ปูปู
โอ้ย
ที่แถวลังสิตปู
พุ่นแถวลังสิต <laughs> หลายคนหาพอได้เนาะ
ดอกใหญ่นะ
อันนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดเบื่อนี่ก็พี่น้องเลยนี่ ได้หลายบ่นุก นี่เฮ็ดเฮ็ดนุก แม่นบ่เฮ็ดกินนี่นุก นี่ ค่อยว่า อันเบื่อได้นี่เนาะค่อยว่าเนาะ
จักเบิ่งก็เด้อ
เบื่อ
เบื่อ
เบื่อเนาะให้เบิ่งของเจ้าเออโอ้เฮ็ดปวกตาบ
อืม
โพดตลอดเนาะเฮ็ดปวกตาบนี่เนาะ
เขาเอาบอดเขาเอามือนั่นแหละ
อืม มันหาก็ออกเนาะเออมันกิโลเพิ่นสิออก
ได้ตัวหนึ่ง
มี เลาะโลดแถวนั่นแหละนะ
ใช้เห็ดปวกใหญ่นะพวกนี้
อันนี้ดอกบักใหญ่ หากบ่พอดอกดอกเดียวหนึ่ง
เห็ดปวกตาบเลยนะคะ
แม่น
สี่ดอกพอดี
ตาสดเลยนะคะ
สี่ดอกพอดีเนาะ เห็ดปนเห็ดแจ้วสี่ดอกเลย มือกล้องก็จับกล้องได้พี่น้องเอ้ยทั้งเว้าทั้งจับกล้องได้ บุน้ำไปหมดเลยนี่ป้าฝ่ายหมดเลย อ้าเห็ดละโงกเฮาพี่น้องเอ้ย ป้านี่เด้พอแกงแล้วนี่ใส่ทั้งเห็ด
เฮ็ดเพิ่งขาลาย
เออ
ลงไปหาหลุมนี่อีกปลาหน่อไม้นอกขาวๆปะ
ไป ไป
เออส่วนนั้นนะไปไปไปหาเฮ็ดเลย
ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งเห็ดพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมือแกงเหมือดกันบัดนี้
อืม
เนาะ
แม่น
รวมกันเรียบร้อยโอ้เห็ดนะผม ได้เครื่องถ้วย
แพนคุจิลอยเทิงเด้อแพน
เออเขาแยกย้ายกันในอ่นเลยเนาะให้ผู้หนึ่งขุดกิโลผู้หนึ่งไปหาหน่อไม้ได้
ให้บอกกันพาไปเก็บเฮ็ด
หาอีกก้อนในคราวเดียวเนี่ย
บอกมึงนะมันมีแต่แหนงมันบีลายปานใดดอก
บุป่า มันน้อยเดียวเนาะปัญญาหาปอกเนาะ
นี่ลงไปนี่
เอาลาไปเลยคลิปนี่พี่น้องเลย
ไปหลอกไปหอดหันแล้วลบมา
อ่ะ พอกันคลิปใหม่เด้อเมื่อยละคลิปนี่
จ้าจ้าจ้า